ชีวิตคนเราไม่ใช่เครื่องจักรนะครับดอลลี่ ทำงานเหนื่อยก็ต้องพักบ้าง
ฉันพักไปลงจริงอะค่ะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยอะมีปัญหาให้ต้องแก้ด้วย
นี่ คุณเคยวิ่งไหม
เคยสิคะ
แล้วไกลแค่ไหนครับ
ไม่รู้สิคะ ถามทำไมอะคะ
ผมเคยอ่านเจอมานะครับ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนวิ่งมาราธอน
ฉันรู้นะคะว่าคุณพยายามจะบอกอะไร
ดอลลี่ครับชีวิตคนเรามันไกลกว่านั้นมากนะ เราวิ่งอย่างนี้ไม่ไหวหรอก ไม่เข่าพังก็ปวดขาตายพอดี
คุณนี่ช่างเปรียบเทียบนะคะ คุณลุง
แล้วมันจริงไหมล่ะเด็กน้อย
ฉันไม่เถียงก็ได้ค่ะ
มานี่มา ปึ๊บ มานั่งนี่มาเร็ว เอานะ ปึ๊บดีมาก คุณนั่งพักอยู่ตรงนี้ เหนื่อยก็ต้องพักบ้างอย่าฝืนเลย แล้วเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมาให้นั่งสบายๆนะ
เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนฉันได้ขอเวลานอกจากทุกอย่างแป๊บหนึ่ง
ผมบอกแล้วไงนี่ ชาร์จแบตซะบ้าง แล้วค่อยกลับไปลุยกันต่อ
คุณเชื่อเรื่องโชคไหมคะ
ยังไงครับ
ก็ ฉันน่ะเชื่อมากๆเลยนะคะ เวลาฉันเจอเรื่องอะไรร้ายๆอ่ะ ฉันก็แค่คิดว่า มันเป็นโชคร้ายของฉัน
แล้ว ผมเองเป็นโชคดีหรือโชคร้ายของคุณ
โชคดีสิคะ
โล่งอกไปทีนะครับ ดอลลี่ครับ ถ้าคุณขอพรได้หนึ่งข้อคุณอยากขออะไรครับ
ฉัน ขอให้ได้เจอแม่ค่ะ
ส่วนผมนะครับ ผมอยากให้คนที่ผมรักมีความสุข
เอ๊ะ นี่ คุณทำให้ฉันดูแย่ไปเลยนะคะ ฉันขอเรื่องส่วนตัวส่วนคุณขอให้คนอื่นน่ะ นี่น่าเกลียดชะมัดเลย
นี่ ก็ผมคิดแบบนั้นจริง หนึ่งในนั้นมีคุณนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ แล้วคนที่คุณรักเนี่ย มีทั้งหมดกี่คนคะ บอกมาเลยนะคะคุณเจ้าชู้ อุ๊ย
<laughs> ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
ต้องเลย
เอา นี่ ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ